ของการทานแจ่วฮ้อนนะครับ ก็คือน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเขาก็มีน้ำจิ้มแจ่วไว้ให้แบบเป็นแกลลอน เป็นแกลลอนแบบนี้เลยนะครับก็เทไป ว้าว นี่ข้าวคั่ว
หุนหวยแจ่วฮ้อนนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนจุฬาซอย 5 ในโครงการสวนหลวงสแควร์อยู่ข้างกับเซเซนอีนะครับ ยกเว้นวันพุธตั้งแต่ 4 โมงเย็น รับโต๊ะสุดท้ายตอน 3 ทุ่มครึ่งครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ได้เนาะได้สองอย่าง
ความแซ่บเราก็เลยเอามาแบบฟิวชั่นกับความแบบ modern นิดนึงอะไรเงี้ยครับให้มันมีความเก๋มีแบบมีวิธีการกินที่มันแบบว่าน่าสนใจอะไรเงี้ยขึ้น
ที่ต่างจากที่อื่นคือมีการใส่น้ำโซดาเข้าไปด้วย
ในต่างจังหวัดบางทีเขาก็ใช้โซดาเทลงไปน้ำซุปด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยเรื่องของกลิ่นแล้วก็แบบว่าเนื้อมันก็จะนุ่มขึ้นครับ
เรื่องของสูตรของน้ำแจ่วฮ้อนนะครับ อันนี้มาจากไหนเอ่ย
จริงๆก็มาจากครูนี่แหละก็คือทำทานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็คือมาปรับ
ใช่มาปรับให้แบบว่าทุกคนทานได้ไม่เผ็ดจนเกินไปอะไรประมาณนี้ครับหุนหวยแจ่วฮ้อนนะครับตั้งอยู่ที่ถนนจุฬาซอย 5 นะครับในโครงการสวนหลวงสแควร์อยู่ข้างกับเซนเซนอีเลย เปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันพุธตั้งแต่ 4 โมงเย็นรับโต๊ะสุดท้ายตอน 3 ทุ่มครึ่งครับผม
ก่อนที่เราจะทานกันนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนก็เริ่มจากเมนูแรกนะครับชื่อชุดว่าหุนหวยแฮงรวมมิตรทะเลนะครับก็คือเป็นชุดแจ่วฮ้อนนี่แหละแล้วก็จะมีเนี่ยรวมมิตรทุกอย่างเลยแล้วก็ทะเลของทะเลเยอะมากกุ้งหอยปลาหมึกตับเนื้อหมูเนื้อวัวด้วยลูกชิ้นก็มีเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย วิธีการปรุงของที่นี่นะครับก็คือจะใส่น้ำซุปนะครับเพิ่มเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของเตา นี่ และความพิเศษของที่นี่ครับที่เขาบอกเลยว่าไม่เหมือนที่ไหนนะครับก็คือเขาใช้โซดานะครับผสมลงไปด้วย คือจริงๆโซดามันจะมีรสเขาบอกโซดามันจะมีรสชาติในตัวนะครับพอต้มมาแล้วเดือดมามันจะให้รสชาติแล้วก็กลิ่นที่แบบไม่เหมือนกันแล้วก็เขาบอกว่ามันจะช่วยกัดพวกเนื้อหมูเนื้อวัวด้วยให้มันนุ่มขึ้น และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับของการทานแจ่วฮ้อนนะครับก็คือน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเขาก็มีน้ำจิ้มแจ่วไว้ให้แบบเป็นแกลลอนแบบนี้เลยนะครับก็เทไป แล้วเขาก็จะมีแบบเป็นพริกป่นข้าวคั่วนะครับให้เราเติมแบบความแซ่บความนัวได้เต็มที่ แล้วนี่คือน้ำจิ้มของผมมันก็เสร็จเรียบร้อยครับ และวันนี้ก่อนที่เราจะทานกันนะครับ เราก็มายกระดับประสบการณ์การกินที่ดีอยู่แล้วนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นด้วยเป๊ปซี่กลิ่นไลม์ครับ นี่ โอ้ นี่ perfect เลย อ่ะหม้อเริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มใส่กันเลยดีกว่ามานี่ครับอันนี้เขามีหมูนะคือให้เยอะจริงๆ นี่ เนื้อหมูผมบอกเลยเนื้อหมูใช้เนื้อหมูดีวัตถุดิบของเขาเนี่ยที่แบบจะทานจากเนื้อหมูก่อนนะคุณภาพของเขาเนี่ยคือแบบระดับพวกร้านชาบูดังๆได้เลย แจ่วฮ้อนนี่ขายแบบตำรับอีสานอีสานเลยอ่ะส่วนมากก็จะเป็นแค่เนื้อหมูกับเนื้อวัว แต่ที่นี่ก็คือแบบ เพิ่มลูกเล่นให้มันแบบหลากหลายและก็แปลกใหม่ด้วยการแบบมีอาหารทะเลนะครับเนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยใช้ส่วนที่ดีแล้วก็สไลด์มา นี่คือน้ำจิ้มเนี่ยจะบอกว่าไม่อร่อยไม่ได้เพราะว่าผมปรุงเอง แล้วเราทุกคนก็ต้องมาปรุงที่เนี่ยรสชาติต้องอร่อยอยู่แล้วเพราะเราสามารถเลือกแบบปรุงได้ตามแบบตามใจของเรา โอ้โห นุ่มนุ่มมาก เรื่องของคุณภาพวัตถุดิบแบบเลือกมาใช้ได้ดีมาก ตัวแบบของน้ำซุปเขาก็จะมีกลิ่นหอมของมะขามเปียกเนี่ยคือแบบหอมแล้วก็เปรี้ยวสดชื่น แต่ถ้ายังเปรี้ยวหอมไม่พอนะครับนี่เลยเป๊ปซี่กลิ่นลายครับหอมอร่อยสดชื่นหอมกลิ่นลาย แต่กินแล้วมันสดชื่นแล้วมันก็ตัดรสชาติพวกนี้ได้ดีมาก ผมลองกินยัง ใช่ คือมันเป็นหอมหอมแบบกลิ่นลามขึ้นมาก็คือมะนาวแหละมันทำให้รู้สึกแบบรู้สึกสดชื่นขึ้นเฟรชขึ้น สดชื่นเข้ากับแจ่วฮ้อนมากผมบอกเลย ถามมาสักพักแล้วทีนี้มาสรุปแล้วก็บอกราคากันนะครับเริ่มจากเป็นเมนูนี่นะครับมีหมูยอนึ่งหมูยอพริกนะครับแหนมใบมะยมอันนี้ทุกเมนูนี้ราคาเท่ากันครับ90 บาท และพระเอกของเรานะครับในวันนี้ครับจะพลาดไม่ได้เลยก็คือชุดนี้ครับเป็นชุดแจ่วฮ้อนชื่อว่า หุนหวยแฮนะครับรวมมิตรทะเลคือเมนูนี้นะครับ899 บาทผมว่ามันคุ้มค่ามากดูจากความใหญ่เพื่อนๆดูได้เลยก็คือมีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับมีผ้าคีริ้วมีตับหมูผมว่าถ้ามา4คนเนี่ยคือทานแบบคือจุกๆเลยและที่สำคัญอ่ะคือเราสามารถปรุงได้เขามีวิธีการปรุงอยู่ก็ใส่น้ำจิ้มก่อนนะครับใส่น้ำซุปแล้วก็ใส่โซดานะครับหุนหวยเนี่ยคือเขากำลังเสนอรูปแบบใหม่ดูทั้งหม้อของเขานะครับก็คือเราไม่เคยเห็นที่ไหนละเราสามารถมานั่งทานนะครับแล้วก็ถ่ายรูปแบบเช็คอินเก๋ๆไม่มีใครรู้เลยซ้ำว่าเรามากินแจ่วฮ้อนถ้าจะทานอาหารอีสานแซ่บๆนะครับแจ่วฮ้อนแบบนี้นะครับแวะมาที่ร้านหุนหวยได้เลยครับที่สำคัญครับมื้อนี้จะพลาดไม่ได้เลยครับนี่เลยครับอร่อยซ่ามื้อนี้ต้องเป๊ปซี่กลิ่นลายครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมติดตามรายการลงพุงนะครับติดตามได้ที่แฟนเพจชีวิตติดรีวิวครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดดาวให้กับเพจพวกเราด้วยนะครับและ EP ต่อไปครับผมจะพาไปลงพุงที่ไหนติดตามกันไว้ให้ดีๆครับ EP นี้ผมกับน้องหงต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบาย